อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะเรายังต้องอร่อยเลิศกันที่บ้านนะจ๊ะมาตรการของรัฐบาลที่บอกเราว่าขอความร่วมมือลดการเดินทางแต่แม้ว่าเราจะอยู่บ้าน ความอร่อยเลิศนั้นจะหายไปจากเราไม่ได้วันนี้ Tasuko อร่อยไร้สารมีไฟเบอร์ตัวแป้งมันสำปะหลังที่เรารู้จักเขาเรียกว่า tapioca starch แต่ถ้าเป็นแป้ง flour มันสำปะหลังเขาเรียกว่า cassava flour เราจะต้องมาพูดคุยกับนักวิจัยห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีแปรรูป มันสำปะหลังและแป้งไบโอเทคสวทชดรสุนีโชตินีรนาถท่านดรคะอยากเรียนถามจริงๆแป้งสองประเภทเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรคะดรคะ
ค่ะคุณหรีดความต่างของตัวแป้งมันสำปะหลังก็คือเราเอามันสำปะหลังมาสกัดทุกอย่างออกหมดเลย จนเหลือตัวที่เป็นผงขาวๆที่เรียกว่า starch แต่ตัว cassava flour หรือตัว flour มันสำปะหลังเนี้ยเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำออกอะค่ะทำให้แห้งแล้วก็บดเป็นผง ก็ยังจะมีไฟเบอร์โปรตีนติดไปกับตัว flour มันสำปะหลัง เพราะฉะนั้นตัว flour มันสำปะหลังก็จะมีคุณค่าทางอาหารที่มากกว่าตัวแป้งมันสำปะหลัง หรือตัว tapioca starch ค่ะ
เทคโนโลยีของ flour มันสำปะหลังนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรเหรอคะท่านดอกเตอร์
ค่ะคุณหรีดทางแบรนด์ Tasuko ได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต flour มันสำปะหลังไซยาไนด์ต่ำจากงานวิจัยของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ที่ทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็จะมีเป็น flour มันสำปะหลังผสมที่พร้อมสำหรับการทำผลิตภัณฑ์อาหารเช้า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ง่ายๆ ที่สามารถนำมาทำการบริโภคเองภายในครัวเรือนได้ค่ะ
ตัว flour มันสำปะหลังมีหลากหลายเลยคุณจะทำอะไรก็ได้เราไปทำด้วยกันจะได้เห็นว่ามันทำแสนง่ายขนาดนี้คุณซื้อแบบเนี้ยวิธีการทำอยู่ข้างหลังเนี่ยง่ายมากเมื่อเรารู้แบบนั้นโอ้โหเราก็ต้องเริ่มจากเมนู breakfast waffle แล้วคุณก็ใส่เบอร์รี่ทั้งหลายตระกูลเบอร์รี่เราก็สามารถหรูหราที่บ้านได้อาหารเช้าที่คุณต้องทานแพนเค้กใครก็ทำเป็นแล้วเราก็มาเติมไส้กรอกเบคอนใส่ผักอะไรไปอันนี้คือเป็นของหวานต่อจากนั้นยังไม่จบนี่คือขนมโตเกียวคุณก็ใส่ไส้กรอกลงไปอันนี้ครบเลยจากเพียง Tasuko เท่านั้นอร่อยไร้สารมีไฟเบอร์หรือต้องขอการันตีให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ และวันนี้นะคะทาง Tasuko flour มันสำปะหลังมีสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีดค่ะ
ครับสำหรับแฟนรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีดเพียง add ไลน์สั่งซื้อ premix สามถุง รับฟรี flour อเนกประสงค์หนึ่งถุง พร้อมรับกระเป๋าผ้า Tasuko อีกหนึ่งใบ สินค้ามีจำนวนจำกัดรีบ add ไลน์แล้วสั่งกันเลยนะครับ ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม แปด หก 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 หรือสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Shopee Lazada ไลน์ แอท ubonsunflower หรือหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปได้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ